พยากรณ์อากาศภาคอีสานมื้อนี้ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาเช็คกันเลย มีฝนอยู่น้อยหนึ่งกี่เรายงานรายงานเรดาร์ให้ฟังพร้อมเนาะพี่น้องเนาะไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยสำหรับมื้อนี้ภาคอีสานจะมีเมฆเป็นส่วนมากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อยตอนล่างของภาคจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากที่เน้นที่จังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดสุรินทร์จังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดนครราชสีมาอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบถึงสิบหก องศาเซลเซียสจ้าเรดาร์ล่าสุดของมื้อนี้ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์และกะสปป.ลาวจากกลุ่มฝนปานกลางและกลุ่มฝนหนักตรวจบ่พ้อถ้ามีเรดาร์ออกมาอีกกี่จะแจ้งให้พี่ๆน้องๆชาวภาคอีสานทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้กี่ขอโตลาไปก่อนอยู่ดีมีแห้งหักแพงคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วจ้าบ๊ายบาย